ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวัน re-rank ใน arena ของเกมก็คือ เดี๋ยว ผมจะสรุปนะครับ คือท็อปปิ้งที่ผมใช้กับทีมที่ผมใช้เนี่ย มันมีการแก้ไขอยู่ ก็ รางวัลชดเชยนะครับ จาก arena ผมก็ได้มา 62 ใบ คือผมก็ไม่ได้ลง rank มากเท่าไหร่ ก็คือลงตามแบบ บัตรได้บัตรมาอะไรมาก็คืออาจจะมี ใช้เพชรซื้อบ้างอะไรบ้างก็นิดหน่อย แต่ไม่ได้ลงระดับเป็นร้อยอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวดูกันนะครับว่าผม เซตท็อปปิ้งยังไงไปถึง rank ไหน และผลประกอบการเป็นยังไง เดี๋ยวก็มาดู บัตรผมก็เหลือเท่านี้นะครับ คือตอนนี้ ผมอยู่ Master 2นี่ครับ คัมภีร์อย่างเลเวล5 คนนกเลเวล4ทุกอย่างเหมือนเดิมครับตัว เดี๋ยวท็อปปิ้งมีการแก้ไขก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูเคปนะครับ
쿠키가 다 쳐 졌어.
ตัวแรกก็เป็นลดความเสียหาย 5
얼른 고쳐야겠네.
ทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมแต่ ก็ออฟลองก็ได้ประมาณนี้ คือผมก็ตีเพิ่มแหละ แต่ก็ เอาแบบพอใช้ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรมาก ห้อยขีห้อยลดความเสียหาย เพิ่มบัฟดีมาก
더 이 상
ตัวที่ 3ก็นางฟ้านะครับ
가 라앉 을 수는 없어요.
เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
승리를 믿 어 의심치 않습니 다.
ตัวนี้ผมปรับใหม่นะครับ เป็น เอาลดความเสียหายมาอีก เพราะว่าดูเหมือนว่ามันตายง่ายไป ก็ประมาณนี้ครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นเพียวนะครับ
상 처 입은 곳 은 제가 치료해 드릴 게 요.
เพียวก็ เป็นหนักลดความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าแรงสูงแล้วมันยืนไม่อยู่จริง ก็คือของทุกอย่างเนี่ย ต่ำมากเลย แบบเทียบกับระดับคนเดียวกันก็เดี๋ยวมาดูป้องกันผมครับ ก็นี่ครับ ก็ อาจจะมีชนะบ้าง แพ้บ้าง นี่ชนะ อันนี้ก็แพ้ เดี๋ยวดู ของเขาก็น่า นี่ครับ ช่วงนี้แพ้ยาวเลย นี่น่าจะคัมภีร์เวลสูงนะครับ นี่ สู้ไม่ไหวถ้าอย่างนี้ ก็มีเขียวบ้าง แดงบ้างนะครับ ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันก็คือ ก็ตีว่าประมาณ 70% นะครับ 65-70% ได้เลยที่ว่ากันได้ เดี๋ยวคราวนี้การเลือกตีทีมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าอันไหนถ้าอย่างเงี้ยเราสู้ได้แน่นอนคือแรงเข้าต่ำใช่ไหมอันนี้เรามาดูทีมนี้เลย ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามี ฉลามใช่ไหม แล้วตัวหน้า2ตัวแล้วขนนกไม่มีคัมภีร์เวล8เวล9เนี่ยผมตีเลยนะครับก็คือว่าผมมั่นใจว่าสู้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
다 부서져도 난 몰라.
เว็บแรกเนี่ยเราจะรับเต็มๆนะครับสังเกตจะไม่มี ลด ความเสียหายของเกมถ้าเว็บ2นี่มีแล้วเนี่ย มิ้นตายนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะแต่ก็กระท่อนกระแท่นหน่อยเพราะว่า ธรรมดาครับเพราะว่าสมบัติเราเป็นต่อเขา ก็เพื่อนๆก็ไปลองตัดสินใจดูเริ่มซีซั่นใหม่คืนนี้ 4 ทุ่มก็ จัดตามได้ครับถ้าใครไม่ทันก็ pause ดูเอา stop ดูเอานะครับว่าผมใช้อะไรยังไง เดี๋ยวผมมีอีกอย่างเดี๋ยวจะให้ดู ออฟลอง
저는
ลด debuff
충분히 행복해요. 다 만
ตัวเนี้ย คือถ้าให้นางฟ้า เยอะกว่า ตัวฉลามเนี่ย จะดีมากเลย แบบเยอะมากกว่าหลายหลายเปอร์เซ็นต์เลย ออฟตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้านางฟ้าออกก่อนแล้วก็ฉลามก็โดนเนี่ยคือยังไงก็ทำ damage โดนได้แน่ อันนี้ก็สู้ได้นะครับเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงเดี๋ยวผมลองกดเลย
모두 준비하세요.
ก็ขออภัยเรื่องไมค์เรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวจะปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คอนเซปต์ของผมก็คือ เติมน้อยถอยไม่เป็น แล้วก็ ยังไงอะ คือถ้าคิดจะไปได้ไกลกว่าเราก็ต้องกล้าที่จะแตกต่างในบางเรื่องได้ ผมมีสิทธิ์แพ้นะครับไซนี้ ฉลามกระโดดเรียบร้อย ทีมนี้แพ้นะครับ
연주할 힘이
ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะอัดคลิปไปพูดไปแบบไม่ได้ตัดต่อแบบวือหวาแบบว่าตัวเอง perfect นะครับ แบบให้ดูว่าความเป็นจริงมันเป็นยังไงแบบไม่ใช่แบบ fake ขึ้นมาเก่งทุกทีมสู้ได้หมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็น่ากลัวเดี๋ยวก่อน อ่ะตบอันนี้ก่อนนะ
<laughs> 전부 부숴버리면 돼?
คือผมเห็นบางคนเนี่ย บัตรอารีนาเขาคืนเป็นร้อยๆใบเลยโอ้โหแสดงว่าเขาลงเยอะมากเลยถ้าผมลงขนาดนั้นผมไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนนะครับ
선생님이 하는 거 잘 봐.
ทีมนี้น่าจะชนะง่ายนะครับ
쓰러질 순 없어. 모두 무사한가요?
เพื่อนๆก็อย่าลืมอัพศูนย์วิจัยกับ ความสัมพันธ์นะครับหอคอยเค้กก็อัพปราสาทเค้กด้วย คือถ้าเรารู้ว่าทีม ในทีมตัวไหนเราอ่อนเราอัพตัวนั้นขึ้นมา คัมภีร์7อ่ะลองดูแล้วกัน เพื่อแบบเป็น ตัวอย่างให้ดู ทุกอย่างผมไปต่อเขาทุกตัวเลยครับ เพียวเขาเอ้ยเคฟเขาเนี่ย คูลไทม์18นางฟ้าเขา 11.8 ขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แน่นะครับ เว็บแรกผมต้องจบ เคฟเขานะครับ เดี๋ยวเพียวโดด แย่แล้วผม ถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์ชนะครับ
파도를 가르며
클라이맥스입니다.
당신들 덕분이에요.
อันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปลองปรับใช้กันดูนะครับ คือประสบการณ์ที่ผมใช้จริงๆก็ประมาณนี้ คือหนึ่งในหน้ากระดาษเนี่ยผมแพ้หนึ่งคนก็เลือกดูเอา แต่อันดับป้องกันเนี่ยก็คือว่าในระดับหนึ่งเลย คือป้องกันได้ดีจริงๆ คือพวกเนี้ยผมแก้แค้นได้นะครับ พวกทีมสตันผมเอาไว้รอกิจกรรมแก้แค้น ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่าใครจะแอดเพื่อนลองทีมยังไงเนี่ย คอมเมนต์ชื่อไว้ได้เลย เดี๋ยวผมไล่แอดไปหา ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ